ฉะนั้น รูปแบบการหาคำตอบของสมการเชิงเส้นที่อยู่ในฟอร์มของ dy by dx บวก pxy เท่ากับ qx เนี่ย step หรือว่าขั้นตอนการหาคำตอบ อันดับแรกเลยก็คือหาตัวประกอบ integrate ซะก่อนจากนั้น ถ้าอยู่ในฟอร์มนี้นะครับ ตัวประกอบ integrate mu x ก็มีค่าเท่ากับ e ยกกำลัง integrate px diff x นะครับเป็นตัวประกอบ integrate จากนั้นเราก็เอาตัวประกอบ integrate คูณทั้งสองคูณทั้งสองด้านนะครับ จากนั้นก็ทำการย้ายสมการนะแล้วก็ take integrate ฉะนั้นคำตอบของสมการเชิงเส้นก็คือ y เท่ากับ mu x ยกกำลังลบหนึ่งหรือตรงนี้มันก็คือแทนเศษหนึ่งส่วน mu x นั่นเอง แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ integrate mu x qx diff x แล้วก็บวก c วงเล็บปิดนะ ซึ่งสูตร สองจุดสองสี่ เนี่ยมันก็จะไปตรงกับสูตร สองจุดสี่สอง พอดีนะครับนะ ถ้าถ้าไม่ขี้เกียจจำสูตรนี้ก็ จำสูตร y เท่ากับ e ยกกำลังลบ integrate px diff x แล้วก็วงเล็บเปิด integrate e ยกกำลัง px diff x คูณอยู่กับค่า qx diff x บวก c ก็คือใช้สมการที่ สองจุดสี่สอง ได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างครับ ก็คือ dy by dx ลบ y เท่ากับ e ยกกำลัง สอง x จากนั้นถ้าเทียบฟอร์มแล้วกรณีนี้ก็คือค่าของ px จะมีค่าเท่ากับลบหนึ่ง ค่าของ px ก็คือสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร y ส่วนค่า qx ก็คือมีค่าเท่ากับสอง e ยกกำลัง สอง x ก็คือพจน์นี้ จากนั้นถ้าเกิดว่าเราจะหาตัวประกอบ integrate mu x ก็จะเท่ากับ e ยกกำลัง integrate px diff x แทนค่า px เข้าไปครับ px มีค่าเท่ากับลบหนึ่งแทนเข้าไป จากนั้น integrate ลบ ลบ diff x ก็จะมีค่าเท่ากับ e ยกกำลังลบ x จากนั้นไอ้ตัวนี้ก็คือค่าเป็นค่า mu ครับ จากนั้น หรือ <coughs> ใช้สูตรนี้ไปเลยนะครับ ก็คือ y เท่ากับ e ยกกำลังลบ integrate px diff x วงเล็บเปิด integrate e ยกกำลัง px diff x คูณอยู่กับค่าค่า qx diff x บวก c จากนั้นแทนค่าเข้าไปนะครับ อันนี้ก็คือ y เท่ากับ e ยกกำลังลบ integrate px px มีค่าเท่ากับลบหนึ่งลบลบเจอลบก็กลายเป็นบวกตรงนี้ก็จะเป็น integrate diff x ส่วนในตรงนี้ก็คือ e ยกกำลังลบ ลบ integrate px diff x ที่เป็นลบตรงนี้ก็คือ px มีค่าเท่ากับลบหนึ่งอันนี้ก็คือเป็น ลบ integrate diff x คูณอยู่กับค่า qx qx มีค่าเท่ากับ e ยกกำลัง สอง x และคูณกับ diff x บวก c ฉะนั้น integrate diff x เจอกันก็เหลือเพียงแค่ e ยกกำลังลบ x นะครับ ฉะนั้น ถ้าตรงนี้ก็คือ integrate diff x ก็เหลือเป็นแค่ e กำลัง x แต่ข้างในจะเป็น e ก็ยกยกกำลังลบ x เพราะว่าตรงนี้มันจะมีลบหนึ่งอยู่ข้างหน้า จากนั้นพอ integrate พจน์นี้เสร็จแล้วมันก็จะมี integrate อีกทอดหนึ่งครับอีกอีกชั้นหนึ่ง จากนั้น integrate e ยกกำลัง x คูณอยู่กับสอง e ยกกำลัง สอง x ฐานเหมือนกันนะเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันตรงนี้ก็คือ integrate e ยกกำลัง x diff x จะได้เท่ากับ e ยกกำลัง x ครับอ่าอันนี้ จากนั้นในวงเล็บตรงนี้ก็จะได้ e ยกกำลัง x ครับส่วน แล้วก็ <coughs> บวก c ทีนี้พอเรานั่นก็คือเอา e ยกกำลัง x เข้ามาคูณ จากนั้นตรงนี้ e ยกกำลัง x คูณอยู่กับพจน์นี้ e กำลัง x ก็เป็น e ยกกำลัง สอง x แล้วก็ e ยกกำลัง x คูณกับค่าคงที่ c ฉะนั้นคำตอบก็คือ y เท่ากับ c e ยกกำลัง x บวกด้วย e ยกกำลัง สอง x นะครับ ถัดมาถ้าเกิดว่าฟอร์มของสมการเชิงเส้นนะมันอยู่อีกแบบหนึ่งก็คือจากแบบนี้ก็คือ dy by dx แต่ตรงนี้มันจะเป็น dx by dy บวก py x แล้วก็เท่ากับ qy มันก็เป็นสมการเชิงเส้นเหมือนกันแต่ว่าสลับตัวแปรอิสระแล้วก็ตัวแปรตามกัน ฉะนั้นเราก็ใช้สูตรคล้ายๆกันก็คือตรงนี้ก็จะได้เท่ากับ x เท่ากับ e ยกกำลังลบ integrate py dy ตรงนี้น่าจะตกเครื่องหมายลบไปนะครับ น่าจะเป็น e ยกกำลังลบ integrate py dy แล้วก็วงเล็บเปิด e integrate e ยกกำลัง py dy คูณอยู่กับค่า qy dy บวก c ครับหรือสมการ สองจุดสี่ห้า เนี่ย ถ้าเขียนอยู่ในรูปของตัวประกอบ integrate ก็จะได้ x เท่ากับ mu ตรงนี้จะเป็น mu y แทนนะ mu y ยกกำลังลบหนึ่งแล้วก็วงเล็บเปิด integrate mu y คูณอยู่กับค่า qy dy แล้วก็บวก c ก็คือแต่สมการที่จะนำไปใช้คือสมการที่ สองจุดสี่ห้า นะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างครับ อย่างสมมติตัวอย่าง dx by dy บวกสามส่วน y x แล้วก็ตัดเศษหนึ่งส่วน y กำลังสองเขียนว่าตัวประกอบ integrate ก็คือ e ยกกำลังสามส่วน y ครับ diff y สามส่วน y diff y ครับ ก็คือ integrate สาม สาม integrate หนึ่งส่วน y diff y มีค่าเท่ากับสาม ln y สาม ln y มันสามารถที่จะยกเอาเอา ln y ยกเอา y ยกกำลังสามแล้ว ln เจอ e จะหมดไป ตรงนั้น e mu ตรงนี้จะเหลือเป็นแค่ y กำลังสามแทนครับ ตรงนี้ก็คือ qy ก็มีค่าเท่ากับเดหนึ่งส่วน y กำลังสอง จากนั้นเราก็แทนค่าเข้าไป ฉะนั้น x มีค่าเท่ากับมิวลบหนึ่งมิวมีค่า y ยกกำลังลบสามจากนั้นอันนี้ก็คือมิวมีค่าเท่ากับ y ยกกำลังสามมิวยกกำลังลบหนึ่งก็คือมีค่าเท่ากับ y ยกกำลังลบสามคูณอยู่กับค่ามิวคูณกับค่า qy ก็คือ y กำลังสามคูณกับ y หนึ่งส่วนเศษหนึ่งส่วนสองก็คือเอาค่า qy เข้ามาแทน เอาค่ามิวเข้ามาแทนครับแล้วก็บวก c เห็นว่าหนึ่งส่วน y กำลังสองคูณกับ y กำลังสามตัดกันได้นะครับ ก็เหลือ <coughs> integrate y diff y integrate y diff y ก็จะมีค่าเท่ากับ y กำลังสองส่วนสองครับ แล้วก็บวก c จากนั้นเอา y ยกกำลังลบสามเข้ามาคูณ y ลบสามคูณกับ y กำลังสองเหลือ y กำลังลบหนึ่งเอาลงข้างล่างก็เป็นหนึ่งส่วนสอง y บวกกับ y กำลังสามคูณกับค่า c ก็คือ c ส่วนด้วย y ส่วนกำลังสามก็คือเอากำลัง y กำลังสามเอาลงล่างกำลังมันก็เลยกลายเป็นบวกฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ x เท่ากับหนึ่งส่วนสอง y บวก c ส่วนด้วย y กำลังสามครับ